สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเสนอการฟื้นฟูนะครับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะฮะไอแบตลูกนี้นะฮะเป็นแบตเตอรี่มาจากโรงงานนะฮะติดมากับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะเป็นแบบซีลนะฮะซึ่งไม่มีที่จะแงะนะครับผม กรณีนี้ในการคัดเลือกแบตนะฮะเราจะมาดูก่อนนะว่า แบตเตอรี่ต้องไม่บวมนะครับสัมผัสด้านหน้าด้านหลังต้องไม่บวมนะฮะเขย่าด้านในจะต้องไม่มีเสียงก๊อกแก๊กนะครับผม ฮะเราก็จะมาดูโวลต์กันนะครับ ตอนนี้นะฮะโวลต์อยู่ที่ 12.2 นะฮะโหลดของมันนะครับดูนะฮะ มีอยู่ที่ 3 นะฮะ เครื่องมือที่จะใช้ในการฟื้นฟูนะครับผม ก็จะมีนะฮะ นี่เลยนะฮะ มีค้อนนะฮะมีคีมมีตะปูนะฮะแล้วก็มี หลอดฉีดยานะฮะสลิงนะฮะแล้วก็เทป พันสายไฟนะฮะ แก้ว1ใบ กระมังนะครับ ไฟเล็กๆนะฮะ แล้วก็นี่ฮะตู้ชาร์จ3แอมป์นะครับผม อันนี้เป็นแบบออโต้นะฮะมันจะปรับ6โวลต์12โวลต์แบตแห้งแบตน้ำนะฮะ นี่นะฮะแบตแห้งแบตน้ำนะฮะ ซึ่งไอตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนิดนึงฮะ นะครับแบตแห้งแบตน้ำตรงนี้สำคัญมากเพราะแบตลูกนี้นะฮะ แบตเตอรี่นะฮะ มันมีแค่3แอมป์นะครับผมถ้าจะเห็นนะฮะ3แอมป์นะครับผม แต่ว่าเครื่องชาร์จของผมก็3แอมป์เหมือนกันนะฮะไม่สามารถจะปรับ adjust ได้นะฮะไอตัวนี้เป็นแบบออโต้นะครับผม ผมจะมาดูตรงเครื่องชาร์จนี้นิดนึงนะฮะแต่ว่ามันมีเทคนิคการใช้ได้อยู่ครับตัว3แอมป์เนี่ย อันนี้ผมเปิดไฟนะฮะปึ๊บ นะฮะ อันนี้ตั้งอยู่ที่12โวลต์นะฮะ12โวลต์ อันนี้ตั้งอยู่ที่12โวลต์นะฮะ มันก็จะขึ้นมาที่6นะ แอมป์ที่จ่ายมาจากอันนี้นะฮะตั้งมาที่6นะฮะ แล้วคราวนี้มาดูนะฮะตรงนี้ผมตั้งเป็นแบตน้ำนะครับผม มันก็จะขึ้นมาที่6นะฮะ แต่คราวนี้ผมจะสับไปที่แบตแห้งปึ๊บ โวลต์มันจะปรับลงมาได้หน่อยนึงซึ่งมันจะเบาลง ผมจะใช้การ adjust ตรงนี้ฮะความจริงไอ้ตู้ชาร์จตู้นี้แอมป์มันสูงไปสำหรับแบตลูกนี้นะฮะแต่ผมก็จะประยุกต์ใช้เอานะครับผมเดี๋ยวดูวิธีประยุกต์ใช้เอาแล้วกันนะครับ ครับก็มาดูเครื่องมือตัวแบตกันก่อนนะครับผม นี่นะฮะ เรามาเริ่มจากการแบ่งช่องเซลล์กันก่อนนะครับผมท่านจะเห็นเป็นเอียงมุมนี้เห็นไหมฮะมันจะเป็นเงาเงาแต่ละช่องเซลล์นะครับผม เห็นไหม นี่ฮะท่านก็ทำการขีด ขีด ขีดไว้นะฮะขีด ขีด ขีดนะฮะ แล้วคราวนี้มาเราก็ดูจากขีดตรงนี้มาแบ่งด้านบน นี่นะฮะแบ่งเป็นช่องเซลล์แต่ละช่องเซลล์นะฮะ ซึ่งช่องเซลล์แต่ละช่องเนี่ยมันจะไม่ชนกันนะครับ โอเคนะเราก็ขีดได้อันนี้ผมขีดนำไว้แล้วครับ ไม้บรรทัด เราก็มาพอขีดได้เป็นรูปนี้นะฮะเราก็ไม้บรรทัดมาแบ่งครึ่งมัน นะฮะ แล้วทำการ ขีดนะฮะ พอทำการขีดเสร็จเราก็จะมาแบ่งช่องเจาะรูนะฮะนี่ จุด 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 จุดมันก็จะได้กึ่งกลางหน่อยมีอารยธรรมขึ้นมาหน่อยฮะจะได้ดูดี <laughs> ทีนี้ผมจะทำการเจาะตะปูนี่ฮะกับค้อนสว่านก็ได้นะครับผมแต่ผมชอบแบบเครื่องมือบ้านๆมากกว่า เจาะลงไปครับ มีเสียงลมดันออกมาหน่อยนึง เจาะลงไปครับอย่าลึกนะฮะจะชนแผ่นธาตุนะครับอย่าลึกนะครับจะชนแผ่นธาตุนะครับเอาแค่พอประมาณนะฮะแค่ให้มันเป็นรูแค่นั้นแหละครับ อย่าลึกนะครับแค่พอประมาณนิดเดียวแค่พอเป็นรูนะครับ ฮะ แล้วคราวนี้เรามาดูพระเอกของเรานี่ฮะน้ำยาฟื้นฟูสปาร์คฉลากสีแดงแค่นี้ก็พอครับผม ฮะ แกะดีกว่าทั้งอันฮะแล้วนี้แก้วนะครับผมก็มาเทใส่ นะครับ ฮะอันนี้เหมือนเดิมฮะ ไม่ใช่น้ำกรดนะฮะเป็นน้ำยานะครับผม อันนี้กระมัง เราจะเอามาใส่กันฮะ เข็มฉีดยานะฮะ ดูดเข้าไป ปึ๊บปริมาณไม่ต้องเกี่ยงฮะดูดขึ้นไปเรื่อยๆครับขอให้ดูดเข้าไปอุ้ยอุ้ยว้าย โอ้ลูกยางหลุดนะฮะเดี๋ยวโทษนึงตัดก่อน ฮะขอเปลี่ยนสลิงนิดหน่อยนะฮะอันนี้หมดอายุการใช้งานครับใช้มานานแล้วเกษียณแล้วครับ เปลี่ยนเป็นหลอดเล็กนะฮะ ไปยืมไอ้หลอดฉีดยาลูกมานะฮะนี่นะฮะเราก็จะมาสาธิตการเติมนะฮะ การเติมก็ง่ายๆนะครับผมก็ใส่เข้าไปไม่ต้องซีเรียสอะไรฮะ
ไม่รู้ยุงกัด รู้กูยุงกัด
เติมให้มันล้นออกมาแค่นั้นเองฮะทุกช่องครับผม การเติมน้ำยานะครับ
ไหนวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไป ไม่เห็นมีเลยเช้าเย็นเย็นไม่รู้เลย
เติมให้มันล้นออกมาทุกช่องนะฮะแล้วเดี๋ยวนำไปชาร์จมันก็จะดันออกมาเองนะฮะผมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมานะฮะแล้วเดี๋ยวระดับมันก็จะได้ของมันเองนะครับผม อย่างนี้ล้นออกมาละข้ามไปอีกช่องหนึ่งฮะ ถ้าเป็นหลอดใหญ่มันแค่ปืดเดียวฮะ
นี่ มาดูหนังเร็ว เฮ้ย ทั้งควงจริง ไม่เห็นรอยกัดเลยวะ เอารู้แล้วเดี๋ยว รู้เรื่องไหม รู้เดี่ยวเปล่ารู้จักเดี่ยวไหมเนี่ย หาเป็นบัตรก็ไม่เจอ
ไม่พอนะครับผมเติมอีกหน่อยนะฮะ
เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร โอ้โห
แล้วก็จะมาทำการชาร์จกันนะครับผม
กินนมอ่ะ ข้าวก็ไม่กินนะจุ่มไว้ทำไม
ซึ่งผมจะมาดูสถานะก่อนนะครับผมว่าแบตรับไฟไม่รับไฟนะฮะ ก็เปิดตู้ชาร์จนะฮะ ปึ๊บ อันนี้เปิดเต็มเลยนะฮะไปตั้งสวิตช์ไปที่แบตน้ำ12 โวลต์นะฮะเครื่องชาร์จ3 แอมป์นะฮะ รอดูสักระยะก่อนครับผม ว่าแบตพอจะรับไฟไหม ระยะเวลาการรับไฟนะฮะเราก็จะดูนะครับผมประมาณ20 นาทีนะฮะ ครับนี่ประมาณ20 นาทีผ่านไปนะฮะ ค่าโวลต์มีอยู่ที่ 13.6 นะฮะใกล้เคียงฮะเดี๋ยวผมจะรอดูไปอีกสักพักนะครับว่ามันจะเข้าสถานะไหมฮะ14ว่ามันจะเข้าสถานะ14 โวลต์ไหมครับผมเดี๋ยวรอดูอีกสักพักนะครับผม ตอนนี้ผมก็ตั้งไว้อยู่อย่างนี้นะฮะ12 โวลต์นะฮะ เป็นแบตน้ำนะฮะ ครับ เดี๋ยวจะรอดูอีกสักพักนะครับว่ามันจะเข้าสถานะไหมฮะ ครับนี่ก็ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วนะครับผมค่าโวลต์อยู่ได้ที่ 14.8 นะครับผม นะฮะ ดูการเดือดของแบตเตอรี่นะฮะ ก็ปล่อยมันล้นไปครับผมไม่ต้องทำอะไรมันนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเช็ค แรงดันคร่าวๆก่อนนะครับผม นี่ผ่านไป2 ชั่วโมงนะฮะ โวลต์มีอยู่ที่ 12.4 นะฮะ ก็ไม่ใช่ 13.4 นะฮะ เดี๋ยวรอสักพักนะมันจะตกลงอีกสักหน่อย 12.2 นะฮะ แรงดันมา 6 นะครับ 6.2 นะฮะ นี่ผมก็จะชาร์จไว้อีกประมาณสักคืนหนึ่งแล้วกันนะฮะ ประมาณวันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเช็คกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ 4:30 นะฮะ ครับ วันที่ 28 ฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ ตรวจเช็คดูนะครับว่าการร้อนของแบตเตอรี่นะฮะ มีมั่งไหมครับ ตรวจเช็คดูนะฮะ ด้านข้างด้าน มันจะต้องไม่ร้อนนะฮะ แค่อุ่นๆนะครับผม ฮะ หรือว่าถ้ามันร้อนหรือว่ายังไงนะฮะ ให้ลดไอ้ตัวนี้ลง หรือว่าถ้ากรณีโวลต์ไม่ถึงชาร์จผ่านไป 2 ชั่วโมงนะฮะ โวลต์ไม่ถึง 14.2 นะฮะ ให้ปรับลดตัวนี้นะฮะ ให้กดมาที่แบตแห้งนะครับผม นี่นะฮะ ให้กดมาที่แบตแห้งแล้วชาร์จไว้สักคืนนะครับ แต่กรณีนี้มันได้ค่าสถานะ 14.4 นะฮะ .6 นะฮะ มันเข้าสถานะแล้วนะฮะ ก็กดไปที่ตัวเดิมนะครับผมก็จะเดินไว้อย่างนี้นะครับผม ต้องดูด้วยนะฮะว่าแบตเตอรี่ต้องไม่ร้อนนะครับผม หรือว่าถ้าจะเอาชัวร์ๆก็กดเป็นแบตแห้งได้ครับ ช้าหน่อยแต่ชัวร์ครับผม ครับผม ฮะ นี่ก็ 9 โมงหน่อยๆนะฮะ ของอีกวันหนึ่งนะฮะ วันที่ 29 นะครับผม เราจะมาดูค่าโวลต์กันก่อนนะครับ โวลต์อยู่ที่ 15.8 นะฮะ กำลังไต่ฮะ นี่ชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืนมาแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็มาดูการเดือดกัน แต่ละช่องก็เดือดทำงานนะปล่อยมันล้นไปฮะ ไม่ต้องกังวลอะไรฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูติดตามกันต่อนะฮะ ตอนนี้ก็ 10:40 แล้วนะครับผมก็มาดูค่าโวลต์กันนะฮะ จะแตะ 16 แล้วนะครับผมจะแตะ 16 นะฮะ คราวนี้ผมก็จะมาทำการวัดโหลดดูนะครับผม ครับเราก็จะมาวัดโหลดกันนะฮะ จากเมื่อวานมีค่าแค่ 3 นะครับผมแรงดันไฟ ได้ 8.2 นะครับผม 8.2 นี่ไม่ใช่ว่าเป็นค่าที่ว่าเสียนะฮะเพราะว่าแบตลูกนี้ มันแค่ 3 แอมป์นะครับผม เครื่องมือของผมนี่ <laughs> มันวัดสำหรับแบตเตอรี่ใหญ่นะครับผม ซึ่งว่าค่าเพียงแค่ 3 แอมป์มันจะไม่ขึ้นนะฮะค่าแรงดันไฟเนี่ย 8.2 เนี่ยถือว่าสูงมากนะฮะสามารถสตาร์ทแบตมอเตอร์ไซค์ได้นะครับผม ครับหลังจากที่ชาร์จเต็มเสร็จนะครับผมก็จะมาใช้นี่นะฮะแล้วก็เทปพันสายไฟนะฮะ ก็มาตัดนะฮะอันนี้เตรียมจะแปะแล้วนะฮะส่วนแบตลูกนี้ประวัติผมไม่รู้เลยนะครับผมไปซื้อเขามาครับผมเป็นแบตที่เสียแล้วจากร้านมอเตอร์ไซค์นะครับผมแต่พอจะรู้คร่าวๆก็คือว่าอายุผลิตแบตนะฮะวันที่ผลิตแบตก็คือวันที่ 17 นะฮะเดือน 11 ปี 12 นะครับผม แบตลูกนี้ก็อายุประมาณเกือบ 3 ปีนะฮะเดือนหน้าก็ 3 ปีพอดีได้ 2 ปี 2 ปีกับอีก 11 เดือนนะครับผม ที่ผมนำมาฟื้นฟูได้ค่าขนาดนี้ฮะ ส่วนลูกนี้นะฮะถ้าเป็น ใช้กับรถสตาร์ทมือนะฮะจะใช้ได้อีกประมาณปีหนึ่งนะฮะแล้วแต่การใช้งานอีกทีนะฮะว่าใช้หรือว่าจอดนะฮะ ส่วน ถ้าใช้กับแบตที่ว่าไม่สตาร์ทมือนะฮะจะใช้ได้เกิน 2 ปีขึ้นครับผม ฮะอันนี้ก็จะปิดเลยนะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการครับผมส่งได้ครับ ขอบคุณมากครับผมที่ดูวิดีโอนี้ครับ